นิทานวันนี้ พร้อมหรือยัง วันนี้พระอาจารย์เตรียมนิทานธรรมบท นะ เอาก็ก่อนอื่นก็ต้องขอเจริญพรน้องๆนักเรียนนะลูกๆทุกท่านทุกคนเนาะ เออ วันนี้พระอาจารย์เตรียมนิทานธรรมบทเรื่อง อ่า พระอ่า อุบาสิกานะก็คือทายิกาท่านหนึ่งนะ ก็คือนาง วิสาขาวันนี้ประวัติของนางวิสาขานะลูกนะ ว่าท่านเป็นใครนะ นะเป็นลูกของใครนะแล้วได้พบพระพุทธเจ้า ได้อย่างไรนะวันนี้พระอาจารย์ก็จะนำมาเสนอนะ เอาเริ่มเลยนะ นางวิสาขาเนี่ยลูก ท่านเป็น บุตรเป็นลูกของพราหมณ์นะตระกูลของพราหมณ์นะลูกนะ นะเป็น นะลูกของท่านพราหมณ์ พราหมณ์มิคารอะไรนี่นะมิคารนะ เออเป็นลูกของตระกูลพราหมณ์ บิดา บิดาท่านพ่อของท่านชื่อว่าอะไรลูกพ่อท่าน พ่อของนางวิสาขาชื่อว่า ชื่อว่าอะไร ชื่อว่าอะไรใครได้ พ่อของมหาอุบาสิกา วิสาขาน่ะ ชื่ออะไรลูกชื่อนาง เอ้ยนาย พ่อบิดาคือทะนนชัยธนัญชัยนะลูกนะ ท่านธนัญชัยเป็นพราหมณ์นะเป็นท่านเศรษฐีนะเป็นท่านเศรษฐีพราหมณ์นะท่านเศรษฐาเศรษฐีธนัญชัย แม่ล่ะแม่ชื่ออะไร แม่ของนางชื่อ นางอะไร นาง สอเสือสระโอมอมา นอนหนูสระอา อ่านว่า สุมะ สุมนาเทวีสุมนา นางสุมนานะสุมนา นะ เออในตระกูลของพราหมณ์ตระกูลของเศรษฐีนะนางวิสาขาเนี่ยเป็นผู้มีบุญอยู่นะเกิดในตระกูลเศรษฐี นะตั้งใจฟังนะลูกต้องออกข้อสอบนะลูกนะเพราะว่าผลประกาศนียบัตรมาแล้วนะวันนี้เราจะมีการแจกด้วย เพราะนั้นอ่ะมีการสอบด้วยนะลูกนะเพราะนั้นลูกต้องตั้งใจฟังนะ นะนะใครจะได้บ้างวันนี้นะใครจะได้หรือไม่ได้ก็ อยู่ที่ลูกตั้งใจแล้วนะ เออ นางสุมนาเทวีเป็นแม่ของนางสุชาดาทีนี้อยู่ต่อมานางสุชาดาเนี่ยลูกท่านบรรลุธรรมลูกได้สำเร็จธรรมตั้งแต่อายุเจ็ดปีนะลูกเจ็ดปีพวกเธอกี่ปีแล้วลูกพวกเธอกี่ปีแล้ว ปไหนนี่ปไหน ปไหนลูกปสี่ไหนเอาปสี่ยกมือขึ้นปห้าปหก เออนี่จะก็จะประมาณรุ่นพวกเธอนี่แหละนะนะสุชาดาตอนนั้นอายุเจ็ดปีเจ็ดปีนี่เป็นรุ่นพี่ไหมเป็นรุ่นพี่ไหม เป็นรุ่นน้องใช่ไหมเออนั่นแหละทีนี้สุชาดาอายุเจ็ดปีนี่บังเอิญนะได้ไปฟังธรรมนะตามปู่เขาเรียกว่าปู่ของท่านปู่ของนางสุชาดานะ เออได้พาไปฟังพระธรรมเทศนาตอนนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จมาก็เลยมีโอกาสได้ไปฟังธรรม นางสุชาดาเนี่ยมีโอกาสได้ไปฟังธรรมตั้งแต่อายุเจ็ดปีลูก หลังจากนั้นฟังธรรมเสร็จลูกนางสุชาดาก็ได้บรรลุเป็นโสดาบันลูกตั้งแต่อายุเจ็ดปี ลูกๆลองคิดดูนะอายุเจ็ดปีได้สำเร็จเป็นโสดาบัน นะลูกนะ หลังจากนั้นอยู่ต่อมาทีนี้ต่อมาเรื่อยๆลืมบอกไปเมื่อกี้นี่นะ บ้านเมืองของนางสุชาดาอยู่ที่เมืองเมืองอะไรเมืองอะไร เมืองไหน เมืองภัททิยะ แคว้นอะไร แคว้น แคว้นอังคะ ต่อมาได้ย้ายตามพระบิดามาอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งพระผู้พระบิดากับมารดา มารดาของท่านพ่อกับแม่ได้ย้ายมาอยู่อีกเมืองหนึ่งคือเมืองอะไร เมืองอะไร เมืองสาเกตนะลูกนะเมืองสาเกต เมืองสาเกตอยู่ระหว่างกรุงอะไรกับกรุงอะไรลูก กรุงอะไร กรุงราชคฤห์กับ พาราณ สีนะลูกนะ แล้วต่อมาทีนี้พอนางอายุได้สิบหกปี นางสุชาดานี่ ทำอะไรอายุสิบหกปีพ่อแม่ให้นางสุชาดาทำอะไร ให้ทำอะไร เอออภิเษกสมรสคือให้แต่งงานให้เอาผัวบ้านเราให้เอาผัว เออ นะ นางสุชาดานี่ได้เอาผัวคือได้แต่งงานกับใคร ได้แต่งงานกับใครลูก ลูกของตระกูลพราหมณ์แต่ว่าชื่อท่านว่าอะไร ชื่อว่าอะไรเหรอตระกูลพราหมณ์ ฮะ คือชื่อว่าปุณณะ ปุณณวัฒน์นะลูกนะลูกชายท่านพราหมณ์นะลูกปุณณวัฒน์ นะทีนี้แต่งงานกันมาทีนี้แต่งงานกันอยู่มาเรื่อยๆนะนางสุชาดานี่เป็นไง นับถือศาสนาอะไรนางสุชาดา ศาสนาอะไร พุทธนะลูกนะศาสนาพุทธนะอย่างแรงกล้าด้วยนะนางสุชาดานี่เป็นคนทั้งพ่อนี่ ทีนี้ นะนับถือศาสนาพุทธนะลูกทีนี้ฝ่าย ฝ่ายสามีนี่ศาสนาอะไรลูกฝ่ายสามี ผัวน่ะนับถือศาสนาอะไร ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้ตระกูลอะไรล่ะแต่งงานกับตระกูลอะไรพระอาจารย์พูดน่ะ ตระกูลอะไรลูก พราหมณ์นะลูกไม่ใช่พุทธนะ ตัวพ่อสามีเนี่ยไม่ค่อยจะจะ